เอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะฮะก็ผ่านพ้นในส่วนของการสาธิตวิธีการใช้งานให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นภาพกันไปแล้วรวมไปถึงเวลาที่ไปติดตั้งการใช้งานจริงนะฮะที่อาจารย์ได้ลงพื้นที่ไปที่น้ำตกไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีคุณผู้ชมก็ได้เห็นภาพเชื่อว่าอีกหลายๆพื้นที่ที่ยังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารนะฮะน่าจะมีความสนใจสำหรับเจ้าเครื่องเครื่องนี้นะฮะส่วนหนึ่งอาจารย์ก็มีการพูดคุยติดต่อกับหน่วยงานต่างๆไว้บ้างแล้วเพื่อที่จะมีการนำไปใช้งานจริง
ครับ ครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะอยากจะสอบถามรายละเอียดสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ช่องทางที่สามารถติดต่อได้นะครับ คือสามารถติดต่อเข้ามาที่สาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ ก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ครับผม
ครับเดี๋ยวทางรายการของเราก็จะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างหน้าจอนะฮะใครที่มีคำถามอะไรสงสัยสามารถที่จะโทรมาติดต่อนะฮะกับท่านอาจารย์พสิทธิ์ได้เลยยินดีที่จะให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษากับคุณผู้ชมทางบ้านเพื่อที่จะได้มีโอกาสนำเจ้าเครื่องนี้ไปใช้ในพื้นที่นะฮะต่อไปในภายภาคหน้าด้วย
ครับผม
ทีนี้อีกหนึ่งคำถามที่เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะทราบก็คือเรื่องของต้นทุนนะฮะต่อเครื่องถามอาจารย์สักนิดหนึ่งว่าต้นทุนตรงนี้เป็นไงบ้างฮะอาจารย์ครับ
อ่าเราเปิดเผยกันตามตรงเลยนะครับต้นทุนชิ้นนี้ครับ
ครับ
เราได้รับการสนับสนุนบางชิ้นส่วน
ครับ
ให้มีราคาถูกลงนะครับ อย่างชุดของอุปกรณ์บางชิ้นพวกอะคริลิกหรือสแตนเลสเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท
ครับ
สามสิบหก ทำให้ได้ได้ราคาที่ถูก
อื
นะครับ
ม
ส่วนโครงสร้างของ generator ที่เรานำมาใช้ เราได้รับสนับสนุนมาจากช่างใหญ่บริการราคาก็เลยถูกหน่อย
ครับ
นะครับ ทั้งหมดทั้งชุดเนี่ยของ N High Fall ห้าสิบหก ต้นทุนเริ่มแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
หมื่นแปดพันบาท
ครับผมแต่ถ้าเราผลิตจากการคำนวณนะครับ
ฮะ
จากการถาม ถ้าเกิดทำเป็น commercial เป็นตลาดเลยนะครับ
ฮะ
ห้าร้อย ชิ้นเนี่ยขึ้นไปเนี่ยเขาสามารถลดราคาจาก หมื่นแปดพัน เนี่ยให้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทได้
อืม
ที่ต่ำกว่า หมื่น บาทไม่ใช่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้นนะครับ ไม่ใช่นะ
<laughs> นะฮะไม่ใช่ส่งเสริมการขายแบบนั้น
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับผม
นะแต่ว่าอาจจะถูกกว่า หมื่นแปดพัน อย่างแน่นอนแต่ว่าณขณะนี้
ถูกต้องครับผม
หมื่นแปดพัน นี้ต้องบอกว่าเฉพาะเครื่องนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่าทั้งระบบก็อาจจะมากกว่านั้น
ครับผม ถูกต้องครับผม
อันนี้ จำลองให้ดูเฉยๆ
ครับ
นะฮะอาจารย์นะฮะกระบวนการหลังจากนี้ในการที่จะ ผลิตนำไปขายในเชิงพาณิชย์ต่อยอดต่อไปเนี่ยกระบวนการหลังจากนี้ต้องใช้ระยะเวลาอีกนานไหมฮะอาจารย์คาดคาดการณ์ว่าน่าจะสักประมาณช่วงไหน
ถ้าจากวางแผนการใช่ไหมครับที่เราคุยกันมาคร่าวๆใช่ไหมครับ
ครับ
เราอยากจะเคลียร์เรื่องปัญหาของสิทธิบัตรให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าอยู่ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ
อืม ครับ
เราไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านข้อกฎหมาย
ครับ
นะครับผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะครอบคลุมตรงไหนได้บ้างนะครับก็อยู่ในเรื่องสิทธิบัตรเสร็จปั๊บพอหลังจากสิทธิบัตรปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็จะก้าวเหมือนก้าวกระโดดเลยครับเพราะว่าเรามีพร้อมแล้ว
อืม ฮะ อืมครับหลังจากนี้ต่อไปนะฮะจะมีการพัฒนาต่อยอดอาจจะเป็นรุ่นสองรุ่นสามหลังจากนี้ไหมฮะอาจารย์ครับ
ตรงนั้นแหละครับ มีครับ ที่เราคิดไว้ก็คือตอนนี้เรายังเห็นว่ามันอาจจะดูแลเหมือนจะดูแลยากใช่ไหมครับเพราะยังมีชุดเฟืองอยู่ข้างนอกอะไรอย่างนี้
ครับ
เราจะทำให้มันง่ายขึ้นและนอกจากนี้ครับเรานึกถึงนโยบาย สี่จุดศูนย์
ฮะ
ที่กำลังไทยแลนด์กำลังมาแรงมากนะครับชุดหัววาล์วตรงนี้เราจะทำให้เป็นระบบอัตโนมัติ
<laughs> ครับ
ควบคุมแรงดันให้เป็นประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็คือมีชุด control อะไรอย่างนี้ครับผม
อืมครับก็เชื่อว่าณวันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นหรือนิมิตหมายที่ดีนะฮะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์น้องๆนักศึกษาแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะฮะในการที่จะสร้างสรรค์รังสรรค์ผลงานดีๆนะฮะแบบนี้ต่อไปในภายภาคหน้าก็เชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะเราน่าจะได้เห็นกังหันน้ำขนาดนาโนนี้ถูกนำไปใช้ในพื้นที่ต่างๆนะฮะของประเทศไทยด้วยเช่นกันนะฮะสุดท้ายนี้ถามอาจารย์นะฮะให้อาจารย์ฝากสำหรับนวัตกรรมตัวนี้ไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับผม ก็ อยากจะฝากตรงๆเลยนะครับก็คือ กังหันน้ำ เอ็น ไฮ ฟอร์ ห้าสิบหก กังหันน้ำนาโนชุดนี้นะครับก็ได้รับรางวัลมานะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนานะครับก็อยากถ้าเกิดออกสู่ท้องตลาดเมื่อไหร่ครับก็อยากขอความสนับสนุนนะครับอุดหนุนนะครับผม
ครับ ฮะ
ครับผม
เอาละครับวันนี้เราก็นะฮะได้เห็นทั้งหมดแล้วนะฮะของนวัตกรรมตัวนี้กังหันน้ำขนาดนาโน เอ็น ไฮ โฟร์ ห้าสิบหก วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะฮะสำหรับดร.พสิทธิ์สุวรรณพิงคารนะครับรวมไปถึงน้องๆนักศึกษานะฮะจากสาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมทรพระนครวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในโอกาสต่อไปนะฮะหวังว่าจะได้กลับมาเยี่ยมเยียนนะฮะที่มทรพระนครแล้วก็มาเจอเจอกับนวัตกรรมตัวอื่นๆที่อยากจะนำเสนอหรือว่าถ่ายทอดให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็สังคมได้รู้จักกันต่อไปวันนี้หมดเวลาของรายการ Most Exclusive ลงเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามนวัตกรรมดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะฮะในรายการของเราเป็นประจำทางช่อง Most Science Channel ถ้าเกิดว่าใครที่พลาดก็สามารถที่จะรับชมย้อนหลังได้นะฮะผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ